สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยกับนุสราในช่วงตามเรามา ในทุกๆปีจะมีผู้ใหญ่มาขอเรียนคำสอน เพื่อเตรียมตัวล้างบาปเข้าเป็นคริสตชน ซึ่งในกระบวนการนั้น พวกเขาจะต้องเรียนคำสอนเพื่อให้ได้ความรู้และมีความเชื่ออย่างเพียงพอ เป็นระยะเวลาพอสมควร และหลังจากนั้น พระศาสนจักรจะคัดเลือกเขาและช่วยเตรียมเขาในการรับศีลล้างบาป ซึ่งขั้นตอนนั้นก็คือ พิธีเลือกสรรเข้าเป็นคริสตชน ในกระบวนการรับผู้ใหญ่เข้าเป็นคริสตชน เมื่อพี่น้องสนใจมาเรียนคริสตศาสนธรรมได้ระยะหนึ่ง จะมีพิธีต้อนรับผู้สมัครเรียน ในตอนเริ่มเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า หรือก่อนฉลองคริสต์มาส เมื่อเข้าเทศกาลมหาพรตอาทิตย์แรก หลังวันพุธรับเถ้า จึงมีพิธีเลือกสรร เป็นช่วงเวลาชำระตนให้บริสุทธิ์ และรับการส่องสว่าง อาศัยการจำศีล อ่านพระคัมภีร์ อดอาหาร และอดเนื้อ ตามธรรมประเพณีของพระศาสนจักร เพราะพระศาสนจักรคัดเลือกเขา และช่วยเตรียมเขารับศีลล้างบาปศีลกำลัง และศีลมหาสนิท ในวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์
สำหรับพิธีการรับผู้ใหญ่เข้าเป็นคริสตชนในวันนี้สัปดาห์แรกของเทศกาลมหาพรตเราเรียกว่าขั้นตอนพิธีเลือกสรรผู้ใหญ่ที่เตรียมตัวเป็นคริสตชน พระศาสนจักรจงใจเนี่ยใช้สัปดาห์แรกของเทศกาลมหาพรตเพื่อเป็นเครื่องหมายที่บ่งบอกว่าทุกคนกลับใจและใช้โทษบาปเพื่อมีเวลาอยู่กับพระเป็นเจ้านั้นผู้ใหญ่ซึ่งเตรียมตัวเป็นคริสตชนเขาก็ต้องมีเวลาใกล้ชิดอยู่กับพระเป็นเจ้าช่วงเวลานี้เราเรียกว่าช่วงที่มีมารผจญล่อลวง นั้นเราจงใจใช้สัปดาห์แรกของเทศกาลมหาพรตเพื่อบ่งบอกว่าเหมือนพระวรสารในเช้านี้ปีศาจได้ล่อลวงพระเยซูเจ้าแต่อาศัยที่เปี่ยวกับการรำพึงภาวนาพระเยซูเจ้าชนะปีศาจชนะการผจญผู้เลือกสรรในวันนี้อยู่กับพระเป็นเจ้าใน40วันแห่งการล่อลวงของปีศาจนี้ที่จะนำเขาออกห่างจากทางของพระเป็นเจ้าแต่ถ้าเกิดเขาอยู่กับพระเป็นเจ้าอย่างใกล้ชิดรำพึงภาวนาอยู่กับพระองค์เขาจะชนะการผจญล่อลวงและสามารถร่วมยินดีกับพระเยซูเจ้าในวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์กับการรับพิธีศีลล้างบาปของการเป็นคริสตชนและสมโภชกับพระเจ้าในวันสมโภชปาสกาเราจึงเลือกพิธีนี้ว่าเลือกสรรผู้เตรียมตัวเป็นคริสตชน
ผู้เตรียมเป็นคริสตชนต้องรู้คำสอนพอสมควร มีความเชื่อ ความรัก และปรารถนาจะเป็นคริสตชน มีความตั้งใจจะรับศีลศักดิ์สิทธิ์ในพระศาสนจักร เขาจะประกาศความตั้งใจอย่างเปิดเผย และคุณพ่อเจ้าอาวาสต้องประกาศความเห็นชอบต่อหน้าที่ชุมนุมในวัด
คือตลอดเกือบ1 ปีแห่งการเรียนคำสอนของผู้ใหญ่เหล่านี้เราจะมีครูคำสอน มีพี่เลี้ยงที่คอยเป็นเหมือนกับผู้ที่คอยติดตามพฤติกรรมและก็ดูการเจริญเติบโตของแต่ละคนนั้น1 ปีที่ผ่านมาเราจะดู1คนที่สนใจและมาเรียนสม่ำเสมอหรือไม่ถ้าเกิดเขาสนใจมาเรียนสม่ำเสมอทุ่มเทเอาใจใส่กับการเรียนคำสอนเป็นอย่างดีนั่นคือกฎอันที่1เห็นว่าเขาตั้งใจมาสม่ำเสมอข้อที่2ครูคำสอนและพี่เลี้ยงเนี่ยซึ่งเวลาประชุมกลุ่มย่อยจะดูถึงการเติบโตทางด้านความเชื่อว่าประสบการณ์ที่เขาแบ่งปันในแต่ละสัปดาห์เนี่ยว่ารับฟังพระวาจาในวันนี้เรียนคำสอนในวันนี้แล้วเนี่ยและอาทิตย์ที่แล้วหรืออาทิตย์ถัดไปเนี่ยเขาได้เอาพระวาจาไปดำเนินชีวิตมากน้อยเพียงใดเข้าใจข้อคำสอนแต่ละสัปดาห์มากน้อยเพียงใดและสัปดาห์ต่อมาก็จะมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ที่เขาได้รับนั่นคือ2ส่วนส่วนที่1ครูคำสอนคุณพ่อผู้สอนเห็นว่าเขาเหมาะสมโดยการดู1ตั้งใจเรียนมาเรียนสม่ำเสมอแบ่งปันพระวาจาอย่างถูกต้องและเข้าใจส่วนขั้นตอนที่2คือผู้สมัครเรียนต้องพร้อมด้วยเขาเองต้องสมัครใจว่าหลังจากเรียนมาสักระยะแล้วเนี่ยเขารู้จักพระเป็นเจ้ารักพระเป็นเจ้าและพร้อมจะติดตามพระเป็นเจ้าด้วยชีวิตของพวกเขาสองส่วนจึงมาผสมกัน1ผู้สอน2ผู้เรียนและ3ระยะเวลาที่เหมาะสมจึงมาสู่การเลือกสรรในวันนี้ครับ
และเมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคม คริสตศักราช 2011 ณ อาสนวิหารอัสสัมชัญ ได้มีพิธีเลือกสรรผู้สมัครเป็นคริสตชน โดยคุณพ่อปิยชาติ มกรคัน ผู้อำนวยการฝ่ายอภิบาล อัครสังฆมณฑลกรุงเทพ เป็นประธานในพิธี ร่วมกับคุณพ่อเอกรัตน์ หอมประทุม ผู้จัดการแผนกคริสตศาสนธรรม อัครสังฆมณฑลกรุงเทพ โดยมีผู้เตรียมตัวเป็นคริสตชน ได้เข้าพิธีเลือกสรรจำนวน 22 คน
ในพระองค์ คือความรัก มั่นคง ทรงพลีพระชน ไถ่บาปชาวเราทุกคน จะมีความรักใด ยิ่งใหญ่ กว่าการพลีชีพของตน ให้แก่มิตรสหาย ยอมได้แม้ชีวิต
ใน พระองค์ ทรงความรักยิ่งใหญ่ ในยามท้อใจ และแบกภาระมากมาย จงรีบเข้ามาหา
เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้แล้วเขาก็มีความต้องการที่จะรับศีลล้างบาปแล้วก็รู้ตัว แล้วก็ตั้งใจที่จะเตรียมตัวอย่างดีในการที่จะเป็นผู้รับศีลล้างบาปใหม่ หรือเป็นคริสตชนใหม่นั่นเอง
ความภูมิใจแรกๆนะครับคิดว่าเนี่ยเรามาช่วยเขาที่ว่าให้เขา ได้มีความรู้เกี่ยวกับศาสนาเรามากขึ้นแล้วก็ได้รู้จักพระมากขึ้นแต่ตอนหลังๆรู้สึกว่าเราเนี่ยได้จากเขามากกว่าเห็นพวกเขาเนี่ยทำให้เรากระตือรือร้นมากขึ้นเรา มองตัวเราเนี่ยเรารู้สึกสู้เขาไม่ได้ในแง่ความที่จะ ค้นหาพระเจ้าครับ
รู้สึกว่าปลาบปลื้มดีฮะมองแล้วรู้สึกขนลุกไปหมดเลยฮะว่าที่จะได้เข้ามา จะได้มารับศีลล้างบาปนะฮะใกล้ใกล้แล้วฮะ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นที่จริงๆตื่นเต้นตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากรู้สึกว่าเหมือนกับใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้นนะคะเป็นหนทางที่เราจะได้ ทำเพื่อพระเจ้ามากขึ้นนะคะ
ก็คล้ายๆกันฮะรู้สึกว่าได้เข้าใกล้พระเจ้าเข้ามาอีกก้าวหนึ่งอะฮะก่อนที่จะมีการล้างบาปเดือนหน้าก็จะได้เป็นคริสตชนเต็มตัว ครับ
ค่ะพิธีเลือกสรรนี้เป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งที่คริสตชนใหม่จะได้สัมผัสกับชีวิต catholic ที่แท้จริงในระยะอันใกล้นี้ ค่ะรายการพระเจ้าสถิตกับเราก็ขอเป็นกำลังใจให้คริสตชนใหม่ทุกท่านทำความตั้งใจของตนเองให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้าในช่วงตามเรามาสวัสดีค่ะ